สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนในช่วงปักหลังนะของเดือน พฤษภาคมปี 2565 นี้นะคะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของคุณเนี่ย หนึ่งดาบ เหมือนคุณมีการนิ่งนะคะ นิ่งแล้วก็เพื่อที่จะ ตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือตัดใจก็ได้นะคะ กับความสัมพันธ์นะ นกรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์นี้คุณไปเจอกับ เนี่ยค่ะสามดาบเป็น อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกอะค่ะ ถ้าคนคนนี้ ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึก หรือ หันหลังให้กับคุณไปเนี่ย เหมือนคุณกำลังพยายามที่จะ ตัดใจนะคะ อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ เพราะตอนนี้เหมือนตัวคุณเองก็ ยังติดอยู่กับเขาอะนะคะ เนี่ยนะ ยังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ เหมือนตัวคุณนะคะ พยายาม คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลมานานแล้วนะคะ นะ มันถึงเวลาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ว่าคุณจะต้องกลับมารักตัวเองสักทีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณ พยายามมากเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องแบบ คุณสู้มาเยอะแล้ว คุณพยายามมาเยอะแล้ว คุณเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนกลับมารักตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ The World นะ คุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล หรือ คุณเหมือนเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณเข้าใจแล้วนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น นะ คุณกลับมารักตัวเองแล้วนะคะ อะไรนะคะ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึก คือ คุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆแหละนะ คุณยังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้หรอก แต่เหมือนกับว่า ถ้า อะไรก็ตามที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดหรือทำร้ายจิตใจคุณอะ คุณก็ต้อง เหมือนคุณก็พร้อมที่จะตัดใจนะคะ ตัดสินใจนะคะ เพื่อให้ตัวเองอะ มีความสุข เหมือนคุณรักตัวเองอะค่ะนะ ประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีเมถุนเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ มีชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขามีเสน่ห์มากๆกันนะ คุณมีความสุขมากๆกับเขานะคะ มีชาวราศีเมษ The Sun 5 เหรียญ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ คือเขาอะ ตรงสเปคคุณหมดเลยนะคะ เขาอะใช่สำหรับคุณ คุณแฮปปี้มากๆนะคะ ที่เจอเขาที่ได้สานความสัมพันธ์กับเขานะคะ แต่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เนี่ยเป็น5เหรียญนะคะ คุณรู้สึกว่า หรือเขาอาจจะแบบไม่สนใจคุณนะคะ ชอบทิ้งให้คุณอยู่คนเดียวนะคะ โดดเดี่ยวเดียวดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 6ไม้คุณค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์มากๆนะคะ ที่ผ่านมานะ หรือไปเจอกับคนที่มีเสน่ห์เนาะ เพรียบพร้อมก็ได้นะคะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรอเขาตลอดจริงๆนะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณรอเขา คุณมั่นคงกับเขา คุณรักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขาคือคนที่คุณรัก คนที่คุณ ปรารถนา คนที่คุณหวงแหนนะคะ คุณจริงใจกับเขานะคะ รักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา หยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้กับเขานะคะ คุณรอคอยเขาตลอดอะค่ะ อันนี้ก็เป็นไพ่ใต้สำรับเป็น Three of Wands นะ คุณรอคอยเขา ต่อให้เขาอยู่ห่างไกลก็ตามนะคะ เหมือน มีความหวังอะค่ะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมถุนคะ เขาก็รักคุณนะคะ เป็นห่วงคุณ ไนท์ถือเหรียญขึ้นมา นกมองว่าเขาก็เหมือนมีการคิด วางแผนอะไรบางอย่างนะคะ กับคุณอยากมาพบมาเจอนะคะ อาจจะอยากที่จะดูแลคุณอยากอยู่ ใกล้คุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ แต่เหมือนกับว่าคนคนนี้อาจจะมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาจะต้อง ดูแลนะคะ จัดการนะ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะสองดาบ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอ่ะ มันติดขัดนะคะสองดาบคือมีสถานการณ์นะคะ ให้เขาต้องเลือกนะ อาจจะเป็นในเรื่องของภาระหน้าที่นะคะ สิ่งที่เขาจะต้องทำหรือเราเนี่ย เขาก็รู้สึกสับสนเหมือนกันนะคะ ว่าจะยังไงดีนะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางได้ด้วยนะคะ เขาอยากบอกอะไรให้กับ ชาวราศีเมถุนบ้าง Queen of Swords สี่ถ้วยสองไม้ คือจริงๆเขาอยากบอกว่าเขาจริงจังกับคุณนะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันอาจจะช้าหมายถึงว่าตัวเขาอ่ะอาจจะช้าอาจจะนิ่งนะคะเหมือนไม่กระตือรือร้นในความสัมพันธ์อ่ะคุณก็เลยอาจจะ อยากจะ ตัดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือคุณคิดว่าการที่เขานิ่งเฉยเนี่ยเขาจะ หันหลังให้กับคุณแล้วก็ได้นะ เรารู้สึกว่า เขาฝากบอกคุณว่าเขาจริงจังกับคุณนะ เขาต้องการแค่คุณนะคะ เหมือนเขาอยากให้คุณรอเขาด้วยนะคะเนี่ยไพ่ขึ้นมานะ อยากให้รอแต่คือความสัมพันธ์นะคะ กว่าที่จะได้เดินทางมาพบมาเจอกันกว่าที่จะสมหวังในความสัมพันธ์นี้อาจจะช้านะคะ เนี่ยนะอาจจะช้า มีชาวต่างชาตินะคะต่างถิ่นแดนใกล้นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็น ทำงานเกี่ยวกับราชการนะได้นะคะมีอำนาจในการสั่งการได้นะคะคนคนนี้ ขอดูค่ะว่าสิ่งที่เขาจะทำเขาจะทำยังไงบ้างคะ คิงถือไม้ค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Devil The Hermit นะคะ8ไม้10ไม้นะ นุกมองว่าคนคนนี้เขาอาจจะช้าแหละนะ แต่ เขาจะติดต่อคุณมาเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคุณมีประเด็นกันเนี่ย เขาก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่มันอาจจะช้าอย่างที่บอกไป สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะพยายาม ให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ทุกวิถีทางค่ะ ในจิตคทานะคะ การเดินทางนะคะ ควีนถือเหรียญ6เหรียญคือคนคนนี้ เขาอยากดูแลคุณนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ เพียบพร้อมเป็นคนที่ มีความหมายกับเขามากๆนะคะ เขาจะต้องรีบทำอะไรบางอย่างนะคะหมายถึงว่า เขาก็กลัวว่าคุณจะไปสนใจคนอื่นนะคะ กลัวว่าคุณจะมีโอกาสเข้ามาแล้วก็ คุณอาจจะไปสนใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละนะคะ นุกมองว่าต่อให้มันไม่ได้เร็วแต่เขาก็จะทำให้มันเร็วมากขึ้นนะคะเขาอยากที่จะ ดูแลคุณเทคแคร์คุณนะคะ คนคนนี้นะ เขาจะกลับเข้ามานะคะ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะนกมองว่าคุณมีประเด็นกันแน่นอนแหละนะจากหน้าไพ่ครั้งแรกที่เปิดขึ้นมาก็คือคุณจะตัดใจแล้วนะคะแต่เขาก็จะพยายามต่อนะ เขาอาจจะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะจะ balance นะคะอาจจะปรับตัว มากขึ้นนะคะเพื่อให้คุณและเขาได้ไปต่อในความสัมพันธ์นะ ทีนี้ขอดูนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะมีชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนแนวโน้มความสัมพันธ์พัฒนาการความสัมพันธ์ Nine of Cups นี่การง้อนะคะการมามอบความรักให้ The Chariot นะคะ นะเขารอคอยที่จะติดต่อคุณมาเขารอคอยที่จะมาง้อคุณมามอบความรักให้กับคุณนะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นแน่นอนนะคะถ้าคุณ เป็นความรักที่มีเรื่องของระยะทางนะคะ7ดาบ รู้สึกว่าเขาก็กลัวว่าคุณจะมีคนอื่นนะถ้าเกิด เขาไม่ทำอะไรบางอย่างนะคะขอดู7ดาบหน่อย7ถ้วยใช่เพราะว่าคุณมีเสน่ห์นะคะคุณอาจจะมีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตัวเลือกเยอะนะ เขา แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือได้กลับมานะคะในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะขึ้น2เหรียญกับ2เหรียญเนี่ยนะ2เหรียญทั้ง2ใบเลย2สำรับเลยนะคะ มองว่า เราก็อาจจะรอแหละรอดูสถานการณ์ว่าเขาจะทำอะไรแต่เขาก็มีการ มาง้อคุณแน่นอนนะคะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ยังได้ไปต่อกันนะคะ ถ้าอยากแนะนำอยากบอกอะไรให้กับชาวราศีเมถุนบ้าง เดท ชาวต่างชาตินะคะชาวราศีพิจิกชาวธนู10เหรียญโอเคคนที่มีการนิ่งกันไปมีการจบกันไปแล้วหรือว่า มีการแบบงัดข้อกันไปมีประเด็นกันไปเนี่ยนะ จะมีโอกาสได้ สานต่อความสัมพันธ์นี้มีการได้ปรับความเข้าใจกันนะ มีการกลับมาคืนดีกันนะคะไพ่บอกนะขึ้น10เหรียญกับThe Lover นะคะ ไพ่สำหรับนี้ The Lover เป็นไพ่ของการ มั่นหมายแต่งงานนะ คนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะขึ้นทั้ง10เหรียญแล้วก็ The Lover นะ เขาคนนี้เป็นคู่ของคุณเขาจะกลับมานะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะได้ไปต่อนะคะ เพราะคุณและเขาคือคู่กันนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังค่ะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ